เอามะเขือใส่ แล้วก็ตำเลยครับ
ขณะนี้กำลังเอาผักหอมใส่ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย พบกับเชฟหยังนี่นะ เชฟหยัง
แจ่ว
เชฟแก้วพี่น้องเอ้ย เชฟแก้ว ตำแจ่ว
แซ่บแน่นอน
ตำแจ่วมะเขือใช่ปะ
แจ่วหอม
แซ่บอีหลีพี่น้อง
ลองชิม ตำ
เอาชูรสใส่พี่น้อง ชูรสพี่น้องเอ้ย แป้งนัวกับชูรส ชูรสแป้งนัว
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน พบกับเชฟแก้ว นอนหน่อยพี่น้อง เชฟแก้วนี่
แม่น
บ่หลับบ่นอน ต้มเด้นี่นะ
บ่ได้ต้มอกหัก
ต้มไก่
<laughs> ซีมเบิ่ง
เออ ซีม เป็นเด้อ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
แล้ว
นี่พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง เชฟแก้วมาซอยเรียบร้อยแล้ว เป็นแจ่วมะเขือ แจ่วมะเขือ คนบ่หลับบ่นอน นี่ นี่พี่น้องนี่ หลังจากตำแจ่วมะเขือแล้ว แล้วก็ลวกผักกับแจ่วพี่น้อง แล้วก็มีปิ้งปลาอยู่เนาะพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้อง แซ่บอย่างเดียว ผักกะหล่ำแล้วก็ผักกาดอิหยังแหน่พี่น้อง หลายๆ แนวอยู่เนาะ เมื่อยก็พี่น้องเอ้ย
ไอ้
เมื่อยพี่น้อง ฮ้อนได้กะปานนะ โอ้ อากาศอยู่ลาวพี่น้องเอ้ย 40 องศาอยู่นี่ พี่น้อง นี่
ขิงจนไหม้เว้ย
พี่น้อง โอ้
สิตำแจ่วส้มเด้อพี่น้อง
เออ <laughs> สิตำแจ่วส้มพี่น้องเลย แจ่วส้มเพิ่นว่า
ตำแซ่บ
ๆ กับเชฟแก้วพี่น้อง แจ่วส้มเด้
กับหน่อ
หน่อไม้พี่น้อง นี่หน่อไม้เฮาก็มีพี่น้อง กับแจ่วส้ม แล้วก็มีแบบแจ่วมะเขือเด้ แล้วก็ปิ้งปลาอยู่ดอกพี่น้อง ยังบ่ได้ไปหาให้เบิ่งเนาะ แจ่วส้ม นี่ เอ้ย พี่น้อง แซ่บเกินแล้วนี่นะ
แซ่บแท้
ครบสุดพี่น้อง ของเฮามีครบสุด ปูน พบกับเชฟแก้ว พี่น้อง แต่ว่านี่พี่น้องตำเจียวส้มเรียบร้อยแล้วเชฟแก้วเฮา นี่ คือว่าสิเฮาถ่ายคลิปคนเดียวพี่น้อง มีคนมาคั่วอาหารซอยไข่แด้พี่น้องเอ้ย อันหนึ่ง นี่เชฟแก้วนอนน้อยพี่น้อง
จ้า นี่จ้า
เรียบร้อย อาหารเฮาได้จักอย่างแล้ว สามอย่างแล้วพี่น้องเอ้ย
ยัง
นี่ หนึ่งพี่น้อง สอง แล้วก็สามพี่น้อง นี่มีสามอย่างแล้วเด้อนี่นะ
ร้อย
โอเคพี่น้อง นี่คือปลาของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือปลายัดไส้ แต่เฮาใส่ไม้หีบพี่น้อง เพื่อหยัง เพื่อว่าจะพลิกง่ายพี่น้อง พลิกไปพลิกมาแบบว่ามันจะง่ายขึ้นนะ นี่คือปลานิลพี่น้อง ปลากระสังพี่น้อง แต่ว่าเนื้อนี่ใสๆ ว่าเฮามาล้างใส่น้ำมะนาวดีๆ เนาะ ใสๆ ใส่โซดาแม่นต่างๆ มันก็แบบเป็นตาน่าแซ่บขนาดพี่น้อง อันนี้ เพิ่น ปูน พี่น้อง ฟองปลาย ปลาก็ไหม้นิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ ปลายัดไส้ แต่ว่ายัดไหม้พี่น้อง มันเริ่มไหม้แล้ว
ไหม้เลย
ไหม้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ผู้ซอยเชฟมาซอยเฮานี่นะ นี่พี่น้อง ดำคือลือเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่นการกินของเฮา คุณเชฟเฮากำลังจัดแจง ปูน ปลายัดไส้พี่น้องเอ้ย
ใส่หยัง
ใส่ไก่
ใส่ผักบัวหอมจ้า
ผักบัวหอมเนาะ ปูน จะได้เชฟแก้วเฮา
แซ่บ
อาหารการกินเฮาแซ่บ แซ่บตลอดเลยนะ นี่อาหารการกินเฮา พูนพี่น้อง ครบสุดเลย ครบ แจ่วมะเขือ แล้วก็หยังก็ลวกผัก หน่อไม้ ฝั่งนี้ก็หน่อไม้ แล้วก็แจ่ว แล้วก็ปิ้งปลาพี่น้อง นั่นแหละ กินกันเด้อพี่น้อง พวกไป กิน มับเข้าให้ ฝั่งนี้ซะนะ ไปส่งผม <laughs> ยังบ่ทันตัดเลยล่ะ ทรงผม ทรงผมใหม่ ไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกันเด้อพี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง